ฟ้าฮ้องว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเฮ็ดหน่อไม้ ว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนี่ย สับหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้ย่างว่าสิไปหาเห็ดคือเก่าล่ะ ไปส่องหาเห็ดเบิ่งว่ามันหาเห็ดมันออกลักออก ก็บ่ได้เห็ดดอกได้หน่อไม้ ได้หยังก็เอาอันนั้นล่ะพี่น้องคันพ้อ ฟ้าฮ้องฮ้องฮ้อง ฝนตกแฮงจนว่าอยู่อุทุมพรเขาว่า ฝนตกอยู่อุทุมพร ว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มมื้อนี้ เก็บไว้ถ้ากินหน่อไม้มันใกล้สิหมดฤดูแล้วนะ คันสิเฮ็ดหน่อไม้แกงเราก็ไปเก็บมา มาแกงมาเฮ็ดแกงเลยนะ อันนี้มันบ่ได้ไปบ่3-4มื้อเต็มกอเลย ตัวขึ้นสูงแล้วก็มีหน่อไม้ พัดลม พัดลมใส่หน้า คันเปิดพัดลมใส่ก็สิดังครึมๆได้พัดลมก็ได้ สิถนอมอาหารเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า ทำหน่อไม้ดอง สับแบบนี้ล่ะเอาไว้ถ้าซุปก็แซ่บเด้อพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ดองบ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่ ไว้ถ้าแกงถ้าผัดไว้ถ้าซุป กินบ่เบื่อเด้อข้อยเป็นคนมักกินหน่อไม้แหม ชอบชอบ เลยเป็นคนมักกินหน่อไม้ หน่อไม้อันนี้ก็อ่อนดีนะ หน้าหน่อไม้กินแต่หน่อไม้ จะได้หลายเติบอยู่ดอกรอบนี้ อย่ามายุ่งเด้อลูกเอ้ยอย่ามายุ่งเด้อแม่สิสับหน่อไม้ เทื่อก็เสียดาย เสียดายอันหน่อไม้ <laughs> บางคนก็ว่าบัดหน่อไม้บ่อยากไปหยังคือบ่เอาอ่อนๆแหน่แต่ลางเทื่อก็เสียดายแหมพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดแล้วมันก็อ่อนอยู่ มันเป็นหน่อจิ๋มซุง หน่อจิ๋มซุงนี่มันสิน้ำหลาย น้ำในหน่อไม้นี่มันหลายนะ ถนอมอาหารไว้ถ้ากินจ้า อย่าว่ากันเถาะ เนาะ ชีวิตบ้านๆ นะเฮา มีหยังก็เฮ็ดอันนั้นไว้ถ้ากิน ยามมันหลายเฮาก็เฮ็ดไว้ ถนอมเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้เคี่ย หน่อไม้นึ่งไว้ ไว้ถ้ากินยามมันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ยามแล้งหากินบ่มีเด้อ หากินยากกะเด้อ ยามแล้งก็แล้งอีหลีเด้บ้านเจ้าข่อยน่ะ แล้งแล้ง บัดยามน้ำบ่คิดว่ามันสิบกอะนะ บัดยามแล้งก็แล้งจนว่าบ่คิดว่ามันสิมีน้ำ ฮ้องอยู่ครึมครึมอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ฟ้าก็ได้ ให้ข้อยไลฟ์สดแล้วก่อนเด้อ ให้ข้อยเฮ็ดแล้วก่อน จั่งค่อยตกฝนก็ได้ มันสิฟ้าวตกแล้วเถาะ เป๋เอ้ย พาลูกไปอยู่ที่อื่นหน่อยเถอะ ไปละ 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 ให้เขาอัน มันสิพอส่ำนี้แหละเด้อ เดี๋ยวค่อยสิถ่ายใหม่ตอนนั้นเฮ็ดแล้วนะ ก็สิไปถ่ายเอาวิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มนำเนาะ สับมาแล้วก็มาเคี่ยน มาพาด มาฝาน แค่นี้ก่อนพี่น้อง